อ้าวสวัสดีครับอยู่กล้วยจีนเคทีวีครับวันนี้อยู่กับเชลซีแล้วก็แมนซิตี้นะครับผมก็ แมนซิตี้ครับต้องมาเยือนที่สเตมฟอร์ดบิดครับว่าจะได้แต้มกลับไปที่บ้านเพื่อที่จะไต่ันับไปเล่นบอลยุโรปให้ชวนๆเนั่นเองครับสำหรับแมนซิตี้เชลซีก็ต้องหวยหาคะแนนเพื่อที่จะมีสิทธิ์ไปเล่นบอลยุโรปนั่นเองครับก็แต้มห่างกันไม่เท่าไหร่เองแค่สิบแต้มเองนะจ๊ะแบบห้าเชลซีห่างแค่สิบแต้มเองนะน่าจะประมานนั้นนะว่าแมนยูเพิ่งแพ้ไปนะ กรับเปโดโรดิเกสครับเซกโจอาเกโลนี year, so. actually, ่ครับขวามือสุดคือปาโต้แล้วก็ลาบากชิคครับแล้วก็มาเปโดแล้วก็วิลเลียมเองครับสำหรับคนนี้ครับเบอร์สิบนั่นนั่นเองก็คืออาเกโลครับคินโนบอยครับยืนทินสแตมฟอร์ดบิท กับมาสดำฝ่าบิดนะครับเดอะบอยแต่ไม่ค่อยลงเล่นเลยเพราะว่าจะไปจ้าเอกยุคมุนโดกดีมุนยองชอบแต่เดอะบอยก็เตะทิ้งไปตามไปตามกันเนี้ยสายพี่แกเขาไม่ชอบใครก็ตับจนนักเตะเครียรนั่นเอง 4 Chelsea มาที่ระบบ4-2-3-1เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ส่วนเอ่อซิตี้ก็มาระบบ4-4-1-1นั่นเองนะน่ได้เป็น4-4-1เนี่ยครับโูรตินครับโอลิเวอร์เฮ้ยอ่านถูกวะไม่รู้ไม่รู้แล้วบอลเขี่ยครับบอลที่ลอบอัชชิคมิเกลเปเรโด แมตซังก้การือเปล่าอ่านว่ายังไงวะชื่อนี้โอ้โหต้องแบบโลมานี้ต้องแบบว่าต้องมีแบบอยากได้อะไรไอชื่อเลียว่าอ้าวชิบหายปาโตเตติดเจสุนนาบัตนาบัตโยกมาให้กับสบาริต้าให้กันทาบ้านทีอ้าวถูกฟาเบกัสตัดบอลได้ใกับลอดบัตชิป ตั้งมาอคอสเปิดย้อยๆไม่โอ้โหเปโดไม่ถึงครับนาบารโยนบอลให้กับโอตาเมนด,ดีเบิร์นให้กับเมนการ่าแล้วก็สบายเลต้าสบายเลต้ายกโยนมาให้กับแต่ก็ไม่ผ่านเข้าซินวาจ่ายไม่ค่อยดีครับบอลที่มิกกิวโอบิมิกกลลอดบาชิกปาเบกัต ฟอร์เบ็กัตใจทีทีมโอ้โหเตะอาดเลยครับเป็นลูกอ้าวออฟไซด์ก่อนน<อ>ั่นเองนะจ๊ะจังหวะชัยวันที่ออฟไซด์ครับให้กับเฟรดูเฟรดูนี่เป็นจอมออฟไซด์ของเชลซีอยู่แล้วนะทุกนัดถ้าไม่ออฟอ้าวเล่นกันไม่ผู้สาวตูวไปขึ้นมาครับวันนี้ไม่ใช่โจฮานนะเป็นผู้สาวตูสำรองของแมนซิตี้นั่นเองรอตบักชิกจับบอลยาวไปก็ โดนแมงกะลาดับบอนที่เฟอร์นโดจ่ายให้อากิโลเฟอร์นโดอีกทีแล้วก็คิชิกลับมาแมงกะลายทีแล้วคิชิอีกทีหนึ่งคิชิมองก็ให้กับแมงกะลาคิชิอีกทีหนึ่งเอาซิลบาแล้วก็คิชิอีกซิลบาให้กับเดอะบอยเด็บบลินทำชิ่งสวยครับโดนแน่นอนกูจังหวะน,นี้ ชิปหายแล้วเฟอร์นันดิโนเรามาให้คิดชี้คิดชี้สวยครับหลอกสวยเฟอร์นันโยเปิดมาก็ติดแล้วก็เบิ้ลยาวให้อลกซันเดรปาโตให้กับมิเกลมิเกลมีด้านซ้ายก็ไม่ถึงก็ไปเตะขาเขาอีกบ้าเลยมิเกลนี่มันเทพกว่ามาติดยังไงถานหน่อยเธอนะคุ ลุงกุสทิ้งลุงกุสเอาโส,สรับลอตบัรชิกลอตบักชิก,ก,ชกยังเล่นได้ดีเปโดจ่ายฮะวิลลี่โดนชนไม่น่าจะล,มล้มไหมไม่ง่าจะล้มอะ่ะอูดล้มนะเรียบร้อยดูโทษเสือกแข็งไงปาโต้ก็ต้องไล่บอลเลยครับ อ้า,อาวดักบอลได้รดบักชิกเสียงคนภาคนี่เหมือนว่ามันจะยิงนะเไม่ยิงไม่ได้ยิงติดบล็อกโอ้ก็เยมก็พลาดก,กันครับกล้องหลังของแมนซิตต้เซจูกอาเกโลกุนเหรออ้าวเปิดมาทักทางนี้ ที่คีวินเดอะบอยเดบอยล็อกหนึ่งที่ยิงทีมเก่าหรือไม่ยังไม่ยิงไม่ได้ก็ติดเซฟที่โบกุตัวต้องไปออกมาก่อนครับคิดชี้ให้กับเฟอร์นันโดบอลอยู่ที่มานาบารโอ้โหสวยซาบาเลต้า แต่ความเร็วครับไปโด้สปีดต,ต้นแกดีครับแล้วก็ส่งบอลให้กับเอฟอเล็กซานเดร่ปาโตใช้ความเร็วหนีเมงกาล่าข้างในมีแต่ไม่ส่งปาโตจะยิงครับโอ้โหวินเลียมจะยิงครับแต่ก็ยังติดกู้เล่นของแมนซิตี้ตอนนี้เชลซีเก็บบอลได้มิเกลส่งให้กับปาโตวิลเลียม oh, วันนี้วิลเลียมเล่นยอด คิช yeah. yeah yeah. ิซิลบาซิลบาซิลาโดนแย่งด้วยมิเกลจ่ายแฮปปาโต้หลอกสวยครับอเล็กซนเดปปาโต้ยิงยังไม่ได้แมนซิตี้เหนื่อยแล้วครับบาบาลามันไปดูยกให้กับบาบาลามันจะมีจังหวะคอสโอ้โหเลี้ยงออกเลยบ้า โอ้นาบา์จะกับเปโดครับสปีดต้นเปโดแกดีกว่าครับแต่แต่สปีดของนาบาแกดีกว่าเปโดแน่นอนแต่สปีดต้นแกดีไงเปโดอ่ะวิ่งฟอฟฟอฟฟอฟสปีดปลายปะมีปลายกับมีต้นเนาะอ้าวโอตาเมนดี้จ่ายให้กับลัดมาฟาเบกัส จังหวะนี้ซาบาเลต้าต้องแย่งกับเตะสกัดออกไปก่อนอ้าวนะครับรามันส่งให้กับฟาเบกัสฟาเบกัสมันไม่มีจังหวะยิงนะครับโอ้โหเกมเจอกับบอรดจังหวะยิงมันไม่ค่อยอมีครับโอ้โโอตาเมนดี้ครับไปฟาวแบบลูกแบบไม่น่าฟาวครับต้องโดนแน่นอนครับเหลืองแด<ต>งเลยครับเมดเจ้า โอ้ตามเมนดี้ครับโอ้ทำไมแดงเลยวะคิดเหลืองผู้ตัดสินครับเข้าอ๋เข้าด้านหลังครับ <c oughs> โอ้ห <c oughs> โหมันก็น,น่าเหลืองแต่ผู้ตัดสินโหดเกินไป <c oughs> โอ้ยแดงเลยครับเ <c oughs> อาละครับเซนเตอร์หายนะครับหร <c oughs> ืที่ว่าเชลซีจะเจาะได้หรือเปล่า บาบ้าลามานันให้กับร็อกดักชิกให้กับปาโต้ปาโต้ปาโต้ยังหาเวละปั่นโค้งโค้งก็ยังติดบล็อกบอลที่ฟาเบกัสไม่มีใครเลยครับโอ้ยจุดนั้นพบต้องแก้เกมหนักเลยครึ่งหลังโอ้ยหมดเวลาครับต้องแก้เกมหน่อยแล้วครึ่งหลังผมเพื่อที่แฟนเชลซีทุกคนจะได้เฮกันนะครับ ก็เจอในข้างหลังครผมไม่ลองจริงว่าเปโดเปลี่ยนสองคนนับรู้สึกว่าโอบิวมิเกลนี่ผมจะเล่นไม่ค่อยได้ครับแล้วก็ลูเบงวาประชิดด้วยก็เล่นไม่ค่อยได้ต้องเปลี่ยนออกจริงๆไม่ไหวจริงจริงครับนักเตะสองคนนี้ถ้าไปในเกมไม่ไหวครับตั้งของจริงผมว่าสองสองคนนี้เก่งนะครับแต่ในเกมสองคนไี้มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับอีกคนนึงก็อเดรียสเซเดปาโตนครับมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่เป็นแฟนครับเห็นปาโตในเกมก็ต้องจัดให้ ไปโดไปโดได้เวลาไปโดกระชากแล้วก็จ่ายให้ปาโตออสกา,กาว่างแล้วครับออสกายิงเรียบร้อยอบซีโกวอ,อสการ์ตีลังกายอย่างกับไอ อาบูเมยงังโอ้โหปาโต้ดึงจังหวะสวยครับแล้วก็จ่ายแบบไม่ลำหนา้าครับออสการ์เลีอยไปครับเหยียบร้อยครับออสการ์ซุปเปอร์ซับลงมาครึ่งหลังยิงได้เลย <c oughs> ยิงแบบฉลาดเนยอออสการ์ ยอดครับครึ่งหลังเปิดมาครับถ้าดูช่องกล้วย GKTV ต้องดูครึ่งหลังครับสนุกครับยิงกันแน่นอนคนระับโอ้โหเอาเลยครับเปิดเกมอ๋อเหมือนก็เหมือนจะแก้เกมมาด้วยนะครับสำหรับแมนซิตี้หรือเปล่าไม่แก้นะครับกองหลังเหลือตัวเดียวอยู่เลยโอ้โหพอใบกัด๊ดชิงสวยก็ตอนนี้ก็มาถึงวิลเลียมข้างในมีอเล็กซานเอ้ยมีออสกา่ายนะครับออสกา้สกามุมเก่าหรือเปล่า คนเสาโอ้โยออสการ์เรานิดเดียวคิตชี่บอลที่คิตชี่ส่งคืนหลังให้แมนกาลาแมนกาลายกข้ามมาซาบ,บาเลต้าได้ครับตอนนี้เหมือนเอาเฟร์นันโดมาเล่นเซ็นเตอร์แบ็กนะฮะดูจากรูมในเกมแล้วความเร็วย,ยังไม่สู้ครับซาบ,บาเลต้าครับบาบา้ามันเร็วกว่าเยอะครับ วิลเลียมเห็นปลาโตขอบอลยกข้ามมาเอายังไงปาโตยังไปก่อกวนโอ้โหบอลออกเลยครับเชลซีครับเป็นบอลออกต้องเปลี่ยนนะขยับนะแมนซิตี้เอานาบาสออกแล้วก็เอาซามินนนัตตี ผู้ที่มีอยากใหญ่อยากใหญ่ตรงตรงูดเพราะไม่เคยลงเลยนะโหมาเลยครับนัทลี่น่าจะเปลี่ยนเกมเสือกเอาเกมบุกมาด้วยนะเปลี่ยนเนี่ยอโอ้ฟาเบกกัดยิง,งไปยังหัวนี้บล็อกนี่ดีครับสบาเลต้าเจอสบาริกัดไปบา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 ตามัน เห็นชื่อบาบานี่นึกถึงคนหนึ่งครับที่ทำให้สตีเฟนจีลื่นครับก็คือบาบาไอ้ไอ้เดนบาบาโอ้โหจะหลอกครับบอลไม่โดนไม่ซิตี้แล้วก็เข้าสองผู้ตัดตูแบบง่ายๆงงงงงงง่ายๆเลยโอ้ถ้ามีอาซานะอะไรครับยก มาไม่ถึงอาเกโลสักทีครับอยู่ที่เนมิยามาติดให้กับออสการ์ออสการ์ออสการ์ไปแล้วครับออสการ์สปีดหนีแล้วครับสปีดนีอ้าวผู้สินว่าไงครับผู้สินโอ้เรียบร้อยครับจะว่ายังไงครับจะเหลืองหรือจะแดงครับใบเหลืองไปตัดเกมนี้คิชิโอ้โหจะหลุดแล้วครับออสการ โอ้จะหลุดแล้วไปเถียงอย่างนี้ก็เนี่ยโดนเหลืองนะนี่จะหลุดแลวครับต้องไปแบบไปกวาดลานเลยโอ้เรียบร้อยครับปัเก้าจัวนี้ต้องโอ้โหสามสิบห้าต้องเอาวินอะไรอะไรเหยียบอะโอทูเขายบกําแพงเก่าเกมคิดว่าพวกคุณเก่าเกมนะครับคุณต้องเจอน้องบิลเลี่ยมครับบิลเลียมบอลโค้งๆติดว่ะ ทิปหายเขาต่อยแขกแ,แล้วอ๋อตัดฟาวครับเปโดไม่งั้นสวนกลับแน่นอนฟานนิงยุกฟอนนิงยุกหลอกสวยค,คิตชิฟานนิงยุกฟอนันโดเมนการกาเมนกะร่าโดนมาติดตัดบอลไปทิง้งไปทิ้งแล้วมาติด ไปโดโกดดันคิตชี่ในสนามเงียบแล้วโอ้โหมึงแตะยาวจังวะอ้าวชิปหายโอ้โหอ,อาเกลโลล้มไปเองบอลไม่ออกครับยกข้ามมาให้มักับไอ้กวนต้า เห็นทำทางครับวิลเลียมอ้าวหลุดเลยครับหลุดเลยครับปาโตปาโต้หลุดเลยครับข้างในมีออสกาถวายพานเรียบร้อยโอ้โหรบออสกาอีกแล้วออสกาโอ้โหแบบปาโตนี่ก็ชากหนีครับดึงเสื้อยังไงบหลังไม่อยู่ครับไปแบบถวายพาเรียบร้อยครับสำหรับออสกา ลงมานี่เป็นสุดยอดซปเปอร์ซับจริงๆบอสการ์เซ็งไ้มผู้สาหรตัวของแมนซิตี้นี่ครับออสการ์นาทีที่8 78นั่นเองครับลูกที่2ลุ้นแฮตติกแล้วครับถ้าได้จุดโทษนี้ให้แม่งยิงแฮตติกแน่นอนขยบเลยครับเชลซีครับนี่ครับอเล็กซานเดร์ปาโต้ครับ เปลี่ยนโฟลเทือนอย่างเดโก้คอต้ามามาขับสนิมสักหน่อยครับนะนาทีที่อีกสินาทีอะง่ายๆครับนี่ครับอาเล็กส์เดย์ปาโต้หน้าตาหลอนเหล้านเดียวหัวมึงจะฟูไปไหนเริ่มกันใหม่ครับ2-0นบอก้วถ้าดูช่องก้วยจีเคทีวีต้องดูครึ่งหลังเท่านั้นครึ่งแรกจะไม่ค่อยยิงนะครับ อ้าวอย่างนี้อ้าวไปเล่นอย่างนี้อย่าเล่นอย่างนี้สิคอสตาถ้ามีความเร็วนะจะโหดมากครับกองหน้าคนนี้แข็งไม่พอเร็วด้วยยังไม่เป็นไม่เป็นไรโอ้ฟาวครับเกโร่เป็นสั้นๆครับกับเวนต้าบิลเลี่ seen pass, the area maybe and in wing now can cut it out, attack. a โอ้ตัดบอลยกมาก็ไม่ถึงใครครับออสการส่งให้กับเปโดเปโดเห็นคอต้าพักบอลหูล้มหน้าเลยครับน่าเสียดายครับโอเถื่อนเราโยกข้ามมาก็ยังติดแม็กซังกาแม็กซังกา โอ้โหล้มลาเลน,นาดยังติดน้องดันลุ่งยังน้องแมทน้องแมทอ้าวลงไปนอนเลยครับแต่ไม่สนใจครับลุนพี่ไม่สนใจน้องครับบอลให้ออสกาบอกว่าททก,กูจะแฮตท,ทิกกูจะแฮตทิกโอ้โหไปดึงอีกแล้ว <c oughs> สัญญาโวยครับไปแม่งเลยโหนี่ร้องเพลงดีใจแล้วครับ แมนบอนเชลซีครับรู้ว่าชนะแน่นอนครับชนะแน่นอนคนนี้ชนะแน่นอนคอร์สเลยพี่ยกมาก็อ้าวถึงป่าบารลามันให้กับวิลเลียม <c oughs> ยิงพิกยิงจังหวะนี้ no doubt, นิดเดียวเหมือนกันครับติดเฟอร์นันโดออกครับดูจังหวะคอสจังหวะนี้พอไปกัด มองหาชกทิ้งไปอาเกโรจะสวนกลับอาเกโรยังทำได้ดีอาเกโรยังทำได้ดีอีกเหมือนกันโอ้อาเกโรยังทำได้ดีส่งให้ดิวบอยบอลก็ยังไม่ออกครับโปเถื่อนอย่างดีโกโคาตายังเบียดยังดึงยังแยง่ง บอลอยู่ที่อ้าวโปเถิดหลุดแน่นอนด้านซ้ายมีด้านซ้ายยังมีคิดชีคิดชียังบีบบีบคิดชีบีบโอ้ยทำอะไรไม่ได้เลยมันบีบะเรียบร้อยครับเชลซีชนะสองประตูต่อศูนย์ครับจากออสการ์เองนะจ๊ะโอ้โหลุกนั้นนะโอ้ โค้เถื่อนเรา็นหลุดยิงแล้วผมเสือกีลาเซ็งแต่ก็ชนะครับสำหรับก้อยดีเทวีวันนี้ครับขอฝากไว้แค่กด Subscribe กดแชร์ให้เพื่อนๆดูกดไลค์ให้ถ้าคชอบใจครับอย่ากดไม่ไลค์เลยมันรู้สึกปลดปล่อยกำลังใจครับช่วงนี้ผมไลฟ์สตรีมโดต้าบ่อยครับก็เข้ามาดูกันได้นะครับผมก็แล้วผมจะพยายามทำสตอรี่การเล่นแบบ เมนเจอร์ครับตอนนี้ผมกำลังปั้นทีมท็อตแนมฮอสเปอ์ครับคือปั้นจริงๆคือจะปั้นให้เป็นแชมป์เลยนะนะครับสำหรับวันนี้ับขอลาพิงเท่านี้ครับบ๊ายบายทุกคน